วันนี้ผมจะพามาหาค่าที่มันขาดไปให้มันเท่ากับยอดที่เราต้องการนะครับผมสมมติตรงนี้นะเราต้องการเรากำหนดยอดไว้เนี่ย 1,000 เหรียญแต่มันขาดไปกี่เหรียญไม่รู้อะ ซึ่งมันจะมาคำนวณจากตรงนี้นะผมเนี่ยจะคำนวณจากตรงนี้ พอเรา กด enter ปุ๊บเนี่ยมันจะคำนวณจากยอดตรงนี้นะพอเรากด enter เนี่ยกดโอเคเนี่ย มันก็จะคำนวณยอดให้เราอัตโนมัติเลยครับนี่เป็นอย่างนี้เลย ปั๊บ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 นี่ครับ คำนวณยอดหาค่าที่กรอกตรงนี้ให้มันผลรวมเท่ากับ 1,000 เดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่าทำยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อย่างที่บอกต้นคลิปไปเนาะว่า เราจะมี trick Excel มาแนะนำผมก็คือ trick Excel วันนี้ก็คือหาค่า ระหว่าง หาค่าเขาเรียกอะไรหาค่านี่ครับผมสมมติยอดที่เราต้องการเนี่ย 1,000 แต่เราขาดไปเท่าไหร่ไม่รู้นะผมซึ่งมันจะคำนวณจากตรงนี้นะ เราไม่รู้ว่าเราขาดไปกี่จำนวนแล้วเงินที่ได้เนี่ยมันจะรวมกันได้ 1,000 นะผม ซึ่งเรามากรอกตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเราคำนวณจากตรงนี้นะว่าสมมติเราใส่5กด enter ปุ๊บเนี่ยไอยอดตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนตาม ใส่10 enter ปุ๊บไอยอดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะผมแต่มันไม่รู้ว่าต้องกรอกเท่าไหร่มันถึงจะได้เท่ากับ 1,000 พอดีนะผมเนี่ยไอตรงเนี้ย จะกรอกเท่าไหร่มันถึงจะได้เท่ากับ 1,000 พอดีใครจะขยันเราใครจะขยันมากรอกไล่ทีละ step ไปเรื่อยๆแล้วครับให้มันเท่ากับ 1,000 พอดี เราไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปไล่กรอกยากนะผมฟีเจอร์ Excel มันมีมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับว่ามันทำยังไงโอเคสมมติเราต้องการ ใส่ค่าตรงนี้ เราต้องการค่าให้มัน 1,000 ตามที่เรากำหนดยอดไว้นะครับผม โดยคำนวณจาก Input ตรงนี้ที่เราต้องกรอกเข้าไปที่เราต้องใส่เข้าไปนะมันถึงจะคำนวณราคาให้ตรงนี้เสร็จสรรพเราจะมาบวกผลรวมตรงนี้ให้เท่ากับ 1,000 นะโอเคสมมติเราต้องการตรงนี้ให้มันเท่ากับ 1,000 แล้ว เราให้ตรงเนี้ยมันรันเองให้ Excel มันรันหาค่าเองนะครับว่าต้องรันเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ตรงนี้เท่ากับ 1,000 นะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เรามาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการให้มันเป็น ตามยอดที่เรากำหนดนะ 1,000 แล้วมาเลือกที่ Data ครับนี่ครับเมนู Data นะ แล้วมาเลือกที่ What if Analysis นะครับผม แล้วจะมี3 ช้อยให้เลือกผมแล้วเลือกมาที่ Goal Seek นะครับผม Goal Seek กดเข้าไป ปุ๊บ set cell เนี่ย set cell J11 เนี่ยก็คือเซลล์นี้นะผมเนี่ยเซลล์ J11 ก็คือเซลล์ที่เราต้องการให้มันเป็น 1,000 เนาะ ส่วนto value เนี่ยก็คือเราต้องการให้มันเป็นเท่าไหร่เราก็ใส่เราต้องการให้มันเป็น 1,000 เราก็ใส่ 1,000 ปั๊บ ส่วนไอเนี่ย by change cell เนี่ย changing cell เนี่ยก็คือเราต้องการให้เซลล์ไหนที่ให้Excel หาค่าให้ ก็คือเราต้องการให้เซลล์นี้เนาะH10 นี่นะครับผมเราก็คลิกเลยครับผมมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะติ๊กตรงนี้ให้มันขึ้นกระพริบกระพริบ แล้วคลิกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ ขึ้น เขาเรียกอะไรขึ้น เซลล์นั่นแหละเซลล์นั่นแหละมาที่นี่แล้วพอเรากด enter นะครับผม ทุกเมื่อตั้งใจอยู่ดีนะผมพอกด enter ปุ๊บ ไอเซลล์ H10 เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผม เซลล์ 10 มันจะ run นะครับผม run เพื่อหาค่า แล้ว พอคูณกันมาเนี่ยผลรวมจะเท่ากับเท่านี้นะผมก็168.80 ซึ่งมันรวมกันแล้วเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ย ไอ้3ตัวเนี้ยมันรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับ 1,000 ที่เราต้องการพอดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ ก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะโอเคเลยแหละก็คือเราไม่ต้องมาไล่หาไม่ต้องคำนวณเองนะผมใช้กระสุนง่ายๆก็ได้นะผม สมมติมี5มี0มีอะไรเนี่ย มี5มี5มี10เนี่ย รวมกัน ได้เท่าไหร่ รวมกันได้ รวมกันได้20นะสมมติเราต้องการหา ให้มันเป็น30เนี้ย ก็คือเราต้องการ จำนวนที่เป็น30เนี้ย เราใช้ตรงนี้มันรันเท่าไหร่สมมติเรานี่นะค่าง่ายๆนะก็คือมาที่เหมือนเดิมนะ Goal Seek ต้องการให้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่30เซลล์ไหนล่ะก็เซลล์ที่มันเป็น0นี่แหละครับผม เซลล์ที่เป็น0ปั๊บมันก็จะ run เลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น10มันก็จะ run มาเป็น10แล้วตรงนี้ก็จะเท่ากับค่าที่เรากำหนดนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กับงานตัวเองดูครับว่าจะเข้ากับงานได้แค่ไหนนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ